ยิ่งให้ยิ่งได้ ธุรกิจยิ่งเติบโต มีคนได้กล่าวไว้ว่า you get what you give มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าถ้าเราให้ใครมากน้อยเพียงใด เราจะได้กลับมาเท่านั้น มันเป็นความจริงในแง่มุมของชีวิตพวกเราครับ การทำธุรกิจด้วย ลุงตี่คิดว่ายิ่งธุรกิจให้แก่ลูกค้ามากเพียงใด พนักงานหรือชุมชนได้รับมากน้อยเพียงใด ธุรกิจก็จะยิ่งได้รับสิ่งตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งให้มากยิ่งได้รับมาก ธุรกิจสามารถให้มากได้ขึ้น เช่นอะไรบ้าง ให้ลูกค้าให้บริการแก่ลูกค้าที่ยอดเยี่ยม หมายถึงการดำเนินการให้เหนือกว่า ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่เร็วกว่า สร้างประสบการณ์ที่ดีกว่าให้กับลูกค้า แล้วก็การปฏิบัติต่อลูกค้าด้วยความเคารพ ให้บริการที่ดีที่สุดกับเขา แล้วธุรกิจต่างๆ จะสามารถสร้างฐานลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกกับคุณได้ และจะยังแนะนำธุรกิจคุณต่อไปให้กับเพื่อนๆของเขาด้วย ลุงตี่คิดว่าการตลาดที่ทรงพลังที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุด มากคือการตลาดแบบปากต่อปาก วิธีการที่ธุรกิจสามารถให้ได้มากขึ้นอีก คือการลงทุนกับพนักงาน หมายความว่าถ้าเราอบรมฝึกพนักงาน ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ สนับสนุนเท่าที่จำเป็นให้พนักงานมีแรงจูงใจ มีความสามารถมีทักษะที่จะทำธุรกิจได้ คุณสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานเชิงบวกให้กับพนักงานคุณได้ สร้างวัฒนธรรมที่ดีเป็นเลิศให้กับพนักงานคุณได้ สิ่งนั้นจะนำไปสู่การรักษาพนักงาน แล้วประสิทธิภาพของพนักงานจะยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ธุรกิจยังสามารถให้ประโยชน์กับชุมชนได้อีก ให้ประโยชน์กับชุมชนที่เขาอยู่ใกล้ๆกันนั้น ลุงตี่อยากจะให้ทุกคนเริ่มโครงการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ทุกคนเขาพูดถึงเรื่องของ CSR กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอาสาสมัคร การสนับสนุนองค์กรของท้องถิ่น การสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับชุมชน การตอบแทนชุมชน การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชุมชน ความปรารถนาดีของธุรกิจเราที่มีต่อชุมชนนั้น มันจะทำให้คุณยิ่งให้มาก ยิ่งคุณได้รับมากขึ้น ในทางธุรกิจนะครับ คุณให้ลูกค้า ให้พนักงาน ให้ชุมชน แล้วธุรกิจคุณจะสามารถสร้างมูลค่าได้สูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะมีลูกค้าที่มีความภักดี ซื้อซ้ำและบอกต่อ คุณจะมีสภาพแวดล้อมในเชิงบวกสำหรับพนักงานทุกคน คุณให้กับลูกค้าคุณเท่าไหร่ คุณได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้น เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ครับ